สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมากับประเด็น4 Channel มี cross ดีไหมนะครับเป็นประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว พอดีผมไปเจอเข้ากับ power ตัวหนึ่งนะครับ power ตัวหนึ่ง น่าจะ อ่านว่าอะไรเฟดิโกหรือเปล่านะครับ ของทางค่าย SR นะครับ SR นะครับเขานำเข้ามานะครับ ก็ ต้องเข้าไปศึกษาดูว่ามันน่าสนใจไหม เพราะว่ามันเป็น power amp ตัวหนึ่งที่ มีตั้งแต่วัตต์ ต่ำๆนะครับวัตต์กลางๆ ตั้งแต่ 200-300 วัตต์จนถึง1,000 วัตต์อย่างนี้ อย่างตัวที่เอามาให้ดูก็จะเป็น 800 วัตต์นะครับ 800 วัตต์กับ 300 วัตต์อย่างนี้นะครับ สามารถใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ คือที่มาดูนะครับไม่ได้เป็นโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ ผมไม่มีขายนะครับ แต่ว่า จะเอามาดูเนื่องจากว่ารูปร่างเขานะครับ ลักษณะ คือมีทั้งหมด4 Channel 2 Channel เป็น Channel ปกติ ส่วน Channel 3 กับ Channel 4เนี่ยเขาจะมี cross สำหรับปรับ Frequency ความถี่ต่ำให้ด้วยนะครับถึง 150 เฮิรตซ์นะครับ จากภาพด้านในนะครับ ก็คือตรงแผงหลังก็จะเป็นแผง cross นะครับแผง cross นะครับ ส่วนอื่นๆเขาก็เหมือนกับ power amp ทั่วไปนะครับ คุณลักษณะประโยชน์ของมันนะครับ ผมว่า มันเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ ใช้เครื่องเสียงแบบชุดเล็กๆนะครับ แต่อยากแยก sub bass โดยที่ไม่ต้องแยก power นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ cross นะครับ หรือสำหรับ คนที่ต้องการที่จะเป็น full range ทั้ง4 Channel เลย ก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบหลากหลายนะครับ เราจะเห็นว่า Channel 3 Channel 4 ด้านล่างเนี่ยเห็นไหมครับ เขามี Frequency ให้ มีตัวปรับความถี่ crossover ให้นะครับ อันนี้จริงๆแล้ว ผมก็เคยใช้ที่มีปรับ crossover นะครับ แต่เป็น2 Channel อย่างยี่ห้อ Pro Eurotech นะครับ Q 2005ใช่ไหม นะครับ แต่ว่ามันเป็น2 Channel ถ้าจะใช้ตู้ sub มันก็ต้อง ซื้อเพิ่มนะครับ แต่ตัวนั้นมัน power ขับกำลังขับเขายังน้อยนะครับ ตัว 2,500 เนี่ย ของ Pro Eurotech เนี่ยมันยังกำลังขับเขายัง 250 ต่อ channel นะครับ แต่ผมมาเจอตัวนี้นะครับXP Series ของค่ายนี้นะครับเขามี ตัว 10,000 DA อย่างนี้ที่มีกำลังขับที่ 8 โอห์มที่มันเยอะๆนะครับ ตั้งแต่ 800 วัตต์ขึ้นไปนี่ครับ อย่างตารางที่เราเห็นนะครับ ตารางที่เราเห็น มีกำลังขับ 8 โอห์มนะครับที่ 800 วัตต์นะครับ แล้วก็ 4 โอห์มที่ 1,400 หรืออะไรเนี่ยที่มันสูงๆที่พูดถึงว่า เราเอามาขับ 18 นิ้วหน้าเปิดได้สบายสบายเลยนะครับ ก็เลย นำภาพ พวกนี้มาให้พี่น้องดูเผื่อใคร มีความคิดว่าคล้ายๆกับผมที่ ในกรณีเล่นเครื่องเสียงคาราโอเกะชุด 2x2 ชุด 4x4 อย่างเงี้ยนะครับ เราอยากจะ เราใช้ power ไม่เยอะแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อครอสซื้ออะไรมากมายมี power มีปลั๊กไฟมีไมค์แล้วก็มี มิกเซอร์นะครับ ตัวเล็กๆ ถือไปก็สามารถเล่นคาราโอเกะได้อย่างไพเราะนะครับ เล่น 2 ทางได้สบายๆ โดยแยก sub bass ก็ sub bass เลยเป็น3 4เป็นเบสอย่างเงี้ย1 2เป็นกลางแหลมอย่างนี้ หรือจะ3 4เอามาบิดกันก็ได้ หรือว่า1 2นะครับ แยกกลางแยกแหลมก็ยังได้นะครับ นี่ก็เป็นประโยชน์ของเขาของ4 Channel ที่มันมีแยกนะครับ ที่มันมีแยก cross ให้นะครับ มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ไม่ยุ่งยากนะครับ ถ้าเราเล่น 15 เราก็อย่าไปเลือกตัวที่วัตต์สูงนะครับ ถ้าเราเล่นดอก 15 เราก็ใช้เลือกกำลังวัตต์แค่ 300 400 หรือ 500 อย่างนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครเล่น 18 ก็เลือกตัวที่มีกำลังวัตต์800 ต่อ channel อย่างนี้นะครับ เล่นได้นะครับ จะอิ่มไม่อิ่มนะครับอยู่ที่ ประเภทของตู้นะครับ ถ้าตู้ลำโพงเป็นตู้หน้าเปิดตู้เจบิน หรือตู้มาตินธรรมดา นะครับ ที่นิยมใช้กับร้านอาหารทั่วไปเนี่ย ก็จะเหมาะสมในกำลังวัตต์ที่ ไม่สูงมากนะครับ 800 หรือ 1,000 วัตต์นะครับ โดยเฉพาะร้านอาหารนะครับก็คือ ร้านอาหารเนี่ยไม่จำเป็นเลยต้องใช้ 1,500 วัตต์หรือพันเกิน1,000 วัตต์ขึ้นไปนะครับ เพราะยังไงมันก็ คือมันไม่ได้กว้างมากเหมือนสนามฟุตบอล <laughs> นะครับ หรือจะแม้กระทั่งเป็นผับหรือเป็นกึ่งผับเนี่ย เขาถ้าใช้ หน้าเปิดนี่ เป็นตู้แฝดตู้หน้าเปิดตู้อะไรเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องอัดหนักนะครับ800 วัตต์เนี่ยหลายๆตู้นี่ก็โอ้โหอึกกระทึกนะครับมันอยู่ที่คนทำ sound นะครับมันอยู่ที่ การปรับ gain level มันอยู่ที่ sound ต่างๆที่เขาปรับไปนะครับ อันนี้นะครับก็นำมาพูดคุยกันนะครับเพื่อมันมีประโยชน์นะครับเผื่อมีประโยชน์นะครับโดยเฉพาะคนที่เล่นเครื่องเสียงชุดเล็กๆเนี่ยอยากให้เสียงมันสมบูรณ์นะครับแล้วก็ไม่ต้องยกอะไรยุ่งยาก นะครับ ไม่ต้องยกอะไรยุ่งยากนะครับก็เอาไป4 channel ให้มันจบเลยทีเดียวนะครับลดค่าใช้จ่ายด้วยจะเห็นว่าตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับลองถาม SR เขาดูนะครับ ทางนครสวรรค์ ราคาไม่แพงนะครับผมดูแล้วมีตั้งแต่ 4-5 พันจนถึง 15,000 นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ